ท่านผู้ชมครับ สงครามระหว่างไทยกัมพูชาครั้งนี้ถือเป็นการฉีกหน้ากากนักการเมืองไทยทุกฝ่าย ทุกค่าย ว่าโฉมหน้านักการเมืองที่แท้จริงของเมืองไทยนั้นเป็นยังไง วันนี้ผมต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้าไอ้สิ่งที่เรียกว่าการเลือกตั้งนี้มันคือปาหี มันไม่เคยมีความหวังเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะมองไปทางไหนเบื้องหลังคนพวกนี้ผมบอกไปแล้วมันคือสแกมเมอร์ทั้งสิ้น ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ลอยๆแต่พูดขึ้นมาหลายครั้งหลายคราไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง ต้องใช้เงินหว่านครั้งละเป็นหมื่นล้าน แต่ในภาพใหญ่ระบบการเมืองของไทยนั้นมันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นิดาโพลนี่ออกมาเปิดเผยผลสำรวจ นะ จากกลุ่มตัวอย่าง 2,000 หน่วยตัวอย่าง สำรวจ 15-18 ธันวาคม ถามบอกว่า บุคคลที่คนกรุงเทพมหานครจะสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ 5 อันดับแรกคืออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งตั้ง 47.25% นะผู้ชม คืออะไรมะยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสอง 16.95 ระบุว่า นายเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชน อันดับสามนายอนุทินชาญวีรกูล 10.90 อันดับสี่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์อันดับห้า 2.75% พลเอกรังสี เมื่อถามถึงพรรคการเมืองกรุงเทพมหานครสนับสนุนในวันนี้ อีกละ อันดับหนึ่งมีนะสนับสนุนเลยนะ 40.20% ระบุว่ายังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้ ท่านผู้ชมครับผลการสำรวจนิดาโพลล่าสุดอาจจะมีคนบอกว่าครอบคลุมแต่ความคิดเห็นคนกรุงเทพ จำนวน 2,000 คนเท่านั้น ไม่ได้สะท้อนความเห็นของคนทั่วประเทศที่มี 70 ล้านคน นะฮะ แต่ว่าผมคือเอาผลสำรวจของนิด้าที่เคยสำรวจคนทั้งประเทศไทยว่า เขาสำรวจทั้งประเทศไทยนะว่าอันดับหนึ่ง 40.60% บอกยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ทิ้งอันดับสองในณัฐพงษ์ในเท้ง ได้คะแนนแค่ 17.20 นี่คือถามประชาชนในช่วงสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชายังไม่ร้อนแรงถึงขีดสุด และสันดานพรรคประชาชนยังไม่เผยมาเห็นท่าแท้มาว่าเกลียดทหาร ต้องการดิสเครดิตกองทัพ ไม่แสดงทีท่าสนใจเรื่องการปกป้องอธิปไตยมากกว่าการแก้รัฐธรรมนูญให้พรรคพวกตัวเอง ท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้นะว่า ขณะที่ชายแดนกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตกองทัพทหารประชาชนกำลังระดมสรรพกำลังไปช่วยสู้รบ แต่ในรัฐสภาผู้แทนราษฎรไอ้เท้งไอ้พรรคส้ม ระยำเนี่ย พอแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จแม่งก็กดดันอนุทินชาญวีรกุลยุบสภาเลยอนุทินซึ่งตั้งท่ารออยู่แล้วเลยยุบสภาเป็นของขวัญให้มึงทันทีเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม เพื่อมีการเลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ เรียกได้ว่าพวกนักการเมืองนี่แม่งไม่รู้สี่รู้แปดไม่สนใจความเป็นความตายของทหารและอธิปไตยของชาติแม่งไม่สนใจ สนใจอยู่อย่างเดียวคือการแก้รัฐธรรมนูญการเลือกตั้ง คือการแย่งชิงอำนาจนั่นเอง คุณลองถามใจตัวคุณเองว่าท่านผู้ชม ถ้าคุณยังยอมรับระบบแบบนี้ได้อยู่ไหม ระบบที่การเมืองเป็นเรื่องธุรกิจพรรคการเมืองต้องจดทะเบียนต้องมีสาขาพรรคให้ครบกี่จังหวัดกี่จังหวัดต้องไปดูดบ้านใหญ่เข้ามา แบ่งโควต้าว่าถ้าทายเก้าอี้สสกี่ตัวกี่ตัวจะได้รัฐมนตรีหนึ่งตัว ทั้งหมดนี้วุ่นวายผู้ผลประโยชน์ตัวเองทั้งนั้น เอาตัวอย่างเป็นรูปธรรม สีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยไม่ทันไรเลยเอาบ้านใหญ่เข้ามาบ้านใหญ่สุพรรณบุรีนครปฐมศิลปะอาชา พรรคชาติพัฒนาสะสมทรัพย์บ้านใหญ่กาญจนบุรีดึงมาจากพรรคเพื่อไทยบ้านใหญ่ขอนแก่นอุบลราชธานีดึงมาจากพรรคเพื่อไทยบ้านใหญ่ชลบุรีตระกูลคุณปลื้มพรรคพลังประชารัฐบ้านใหญ่ระยองตระกูลปิตุเดชะพรรคประชาธิปัตย์บ้านใหญ่เพชรบูรณ์ตระกูลพร้อมพัฒน์พรรคพลังประชารัฐบ้านใหญ่สายสุชาติชมกลิ่นย้ายจากพรรครวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทยบ้านใหญ่ในสายอดีตกปปสเอกนัฏพร้อมพันธ์ย้ายจากพรรครวมไทยสร้างชาติบ้านใหญ่สงขลานำโดยนิพนธ์บุญญามณีมีอดีตสสสงขลาอดีตสสนครศรีธรรมราชก็ย้ายมาจากพรรคประชาธิปัตย์ ท่านผู้ชมได้ฟังชื่อก็รู้ทันทีว่าพวกนี้คือเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น เพราะเป็นพรรคการเมืองนักการเมืองที่พร้อมจะโยกย้ายเปลี่ยนสีเปลี่ยนข้างไปในทุกที่ทุกเลือกตั้ง ตามแต่สถานการณ์ทางการเมืองที่จะเปลี่ยนไป ท่านผู้ชมพนันกับผมไหมว่าถ้าเลือกตั้งเสร็จปีหน้า ถ้าภูมิใจไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไอ้พวกบ้านใหญ่เหล่านี้แม่งจะทะเลาะกันเองเพราะพอได้ขึ้นได้ซีนอำนาจขึ้นมาก็จะแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกัน ไม่เพียงแต่สสที่กวาดต้อนเข้าสู่ค่ายพรรคสีน้ำเงินเพราะสภาสูงอย่างสวก็ปรากฏชัดว่าเป็นเครือข่ายสวสีน้ำเงินอยู่แล้ว ล่าสุดศาลอาญาคดีทุจริตได้รับคำฟ้องกกต.ทุจริตหัวสวไว้พิจารณา ในชั้นตรวจคำฟ้องส่งหนังสือให้กกต.ชี้แจงภายใน30วัน และนัดฟังคำสั่งจะรับฟ้องหรือไม่ในวันที่ 27 มกราคมปีหน้า คดีนี้นายอัครวัฒน์พงษ์ธนาชลิตกุลสวสำรองยื่นฟ้องนายอิทธิพรบุญยประคอง ประธานกกต.ร่วมกับกกต.และนายแสวงบุญมีเลขากกต.จำนวนหมด8คน เป็นจำเลยฐานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 83 91 มาตรา 157 นะฮะอีกหลายมาตราท่านผู้ชมครับ คดีนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่าไอ้สวเห็นกัน เนี่ยใช้อิทธิพลสีน้ำเงินเข้าไปทั้งนั้นกว่าค่อนเพื่อเข้าไปแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งต่างๆในองค์กรอิสระรวมทั้งแทรกแซงการทำงานองค์กรอิสระผมจะเล่าให้ฟังซึ่งผมให้เล่าให้ฟังไปแล้ว พอหมดสีน้ำเงินก็มาดูสีแดงพรรคเพื่อไทย ส่งหน้าใหม่แคนดิเดตคนใหม่คือดร.เชนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ลูกชายนายสมชายวงศ์สวัสดิ์กับเยาวภา คือสรุปง่ายๆว่าก็ยังทิ้งกลิ่นอายของชินวัตรไม่ได้ นี่คือปัญหาใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งตอนที่นายจุลพันธ์มาเยี่ยมผมในวันเกิดผมผมก็เตือนสติไปว่า คุณสามารถที่จะเดินห่างออกจากกลิ่นอายของพรรคตระกูลชินวัตรได้หรือไม่ วันนี้ก็พิสูจน์ชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยก็ยังคงเป็น สายชินวัตรอยู่เหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับ ส่วนไอ้สีส้มเจ้าของพรรคตัวจริงตลอดมา ไม่ใช่นายเท้งไม่ใช่พิธาไม่ใช่สิริกัญญา แต่คือธนาธรที่ชูธงนักประชาธิปไตยนักหนาผมถามหน่อยว่ามึงเนี่ยประชาธิปไตยหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วคือเผด็จการทางปัญญา เป็นเผด็จการทางความคิด ที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เขาเชียร์พรรคส้มตลอดมาเขาพูดแล้วพูดอีกเตือนแล้วเตือนอีกแต่พวกคุณก็ไม่ฟัง ชูวิทย์พูดอย่างนี้ครับ เราจะเรียกพรรคประชาชนว่าเผด็จการทางปัญญาบังคับให้เขาทำตามเงื่อนไขไม่ทำไม่เอาแต่กลับไม่รู้จักดัดแปลงตัวเองพรรคประชาชนต้องเป็นนักปฏิบัติต้องไม่ใช่นักอุดมคติ กลับใช้วิธีคิดผิดผิดกับอนุทิน ผมก็เป็นด้อมส้มตัวจริงที่อยากเห็นการเมืองใหม่ไม่มีมุ้งไม่มีอุปถัมภ์ไม่มีกลุ่มทุนไม่มีทหารในการเมืองไม่มีเทาไม่มีเราคุณทำได้หรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องหัวชนฝา คุณอยากเปลี่ยนโลกให้เขียวขจีคุณเปลี่ยนได้หรือเปล่าในครั้งเดียวสาธุผมก็อยากได้ แต่คุณแม่งดื้อคุณหลงตัวเองคุณรั้นคุณไม่เชื่อใครเชื่อแต่ตัวเองไม่คิดดัดแปลงเลยในการเมือง มีแบบนี้ที่ไหน ผมเห็นด้วยกับคุณแต่วิธีคุณมันผิดผมโกรธบอกแล้วเตือนแล้วสอนแล้วความซื่อๆตรงๆ คุณใช้กับนักการเมืองได้ที่ไหนคุณใช้กับอนุทินและพรรคประชาชนอย่าหลงตัวเองอย่ายึดอย่าคิดว่าตัวเองถูกทุกอย่าง อย่าเอาความฝันซื่อๆมาขายในเกมนี้ คุณซื่อไม่ได้คุณต้องมีชั้นเชิงต้องมีกลไก แล้วผมจะไปไว้ใจคนซื่อๆไปทำงานการเมืองได้หรือเปล่า ในเกมการเมืองอ่อนหัดไม่ได้ต้องมีชั้นเชิงต้องพร้อมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาชนจะได้คะแนนเสียงน้อยกว่าเดิม อาจจะอยู่ได้ต่ำกว่า100ก็ได้ไม่มีทางได้มากกว่าเดิม มีแต่ว่าจะได้น้อยกว่าเดิมเท่าไหน จริงๆแล้วชูวิทย์พูดสั่งสอนอย่างถนอมน้ำใจ แต่ผมดูพฤติกรรมที่ผ่านมาคนพวกนี้แล้วตั้งแต่ธนาธรพิธาไอ้เท้งวิโรจน์ช่อพรรณิการังสิมันต์โรมไล่ไปทุกคนล้วนแล้วแต่ปากอย่างใจอย่างหน้าไหว้หลังหลอกและคนยังเสือกเลือกเชื่อมันอีก มันกล่าวอย่างอหังการมมังกาว่างานนี้มันจะได้แลนสไลด์250นะฮะ ให้มึงได้250มึงก็ไปไม่รอด ส่วนพรรคลุงลุงป้าป้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยพรรคดีพรรคหมอวรงค์พรรคโอกาสใหม่ที่ผมเรียกว่าสุสานข้าราชการนั้นผมเห็นใจนะ แต่เลือกไปก็เท่านั้นเสียงมันน้อยเกินไปแถมบางคนอย่างลุงป้อม หรืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยก็ลองถามว่าผลงานคืออะไร ยกบ้านในกัมพูชาเซ็น MOU 2544 4344 ไปจดทะเบียน UN จนคนไทยโดนจับในพื้นที่ตัวเอง ท่านผู้ชมครับ ผมมีความจำเป็นต้องพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในครั้งนี้ ติ่งประชาธิปัตย์ติ่งอภิสิทธิ์อย่าโกรธผมเพราะสิ่งที่ผมพูดนั้นมันเป็นความจริง ถ้าคุณรับความจริงไม่ได้ก็อย่าโกรธผม ถ้าคุณรับความจริงไม่ได้คุณก็พูดเหมือนติ่งลุงตู่แต่ยังไงติ่งลุงตู่ก็ยังตูลุงตู่ยังดีที่สุดคุณก็พูดไปสิ ว่าแต่ยังไงไม่ว่าความจริงเป็นไง ผมก็ยังจะเชียร์อภิสิทธิ์ ก็เหมือนกับติ่งส้ม เอาความเลวระยำของพวกส้มออกมา คอมเมนต์ก็บอกว่าผมก็ยังลงคะแนนในส้มอยู่ ท่านผู้ชมครับ ก่อนผมจะสรุปทางออกสุดท้ายฟังขอพูดในเรื่องที่มันคาใจ และผมต้องเตือนสติพี่น้องประชาชนกันหน่อยโดยเฉพาะคนที่ศรัทธาหรือมีความหวังกับพรรคที่เรียกตัวเองว่าเป็นสถาบันการเมืองเป็นพรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ ที่ตอนหลังเลือกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้ง ล่าสุด ไปสร้างสโลแกนใหม่ว่าทนหายใจไทยหายจนไม่รู้ไปขอความเห็นนี้จาก AI Chat GPT หรือเปล่า ไม่เข้าท่าเลยแม้แต่เดียวถามว่าแคมเปญคุณมักง่ายคุณใช้ AI คิด หรือใช้คนคิด นะฮะ ท่านผู้ชมครับผมขอโทษล่วงหน้านะครับ เพราะ พรรคนี้เนี่ยชอบป่าวประกาศสร้างตัวเองว่าเป็นเทพสมัยผมยังเป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอยู่พรรคประชาธิปัตย์หาเสียง ไม่เลือกเราเขามาแน่ทำตัวเป็นเทพ คนอื่นที่เป็นศัตรูเป็นมารหมด ไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคมารไม่ร่วมพรรคโน้นพรรคนี้ไม่เอาพรรคนี้ บทเรียนการเลือกตั้งครั้งก่อนๆตั้งแต่ 2562-66 ก็พิสูจน์เห็นชัดแล้วว่าพรรคการเมืองนี้ มีฉายาเป็นพรรคแมลงสาบ ดีแต่สร้างภาพทำงานไม่เป็นหักหลังประชาชนมาตลอดเวลา เราเคยเอาตัวอย่างพรรคแมลงสาบให้ดูนะฮะ แล้วพวกนี้หักหลังยังไง ผมบอกมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งว่าเนื้อแท้ข้างในพรรคนี้คือพรรคแมลงสาบใส่สูท โจรผูกเนคไทดีๆนี่เอง สันดานเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นเนี่ยมันแก้ไม่หาย ท่านชมตามผมมา คนที่เป็นติ่งประชาธิปัตย์ตามผมมา อย่าลืมว่าความชิบหายเรื่องดินแดนเรื่อง MOU 254344 นั้นต้นต่อมาจากยุคใคร ก็ยุคประชาธิปัตย์ทั้งนั้น แล้วยุคทักษิณชินวัตรก็มาสานต่อ คุณอภิสิทธิ์ครับ ติ่งประชาธิปัตย์ครับทหารไทย 23 คนที่เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไป 23 คนบาดเจ็บพิการไปอีกหลายคนจากการสู้รบ ปกป้องอธิปไตยชายแดนพี่น้องคนไทยที่โดนจับในที่ดินตัวเอง วีระสมความคิดที่ต้องไปติดคุกติดตารางจากกรณีบุกเข้าไปพิสูจน์สิทธิ์และที่ดินของชาวบ้านหนองจาน ที่ถูกพวกเขมรยึดไปในช่วงปลายปี 2553 วันที่ 24 ธันวาคม 2553 ในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ จนต้องไปติดคุกเขมรยาวถึง 3 ปี 6 เดือนเพราะถูกคนอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณ คนของพวกนี้พรรคนี้หักหลังทั้งสิ้น ยังไม่นับเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจแผลเป็นทางเศรษฐกิจไทยที่ปรส.ตั้งขึ้นมา องค์การปฏิรูประบบสถาบันการเงินตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาสถาบันการเงินที่ถูกระงับการดำเนินกิจการ 58 แห่ง หรือช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ก็เป็นฝีมือตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์ยุคต้มยำกุ้งสมัยคุณชวนเป็นนายกคุณธารินทร์ นิมมานเหมินทร์รัฐมนตรีคลังที่ขายสมบัติชาติในราคาถูกๆให้ต่างชาติแล้วให้ต่างชาติมาเรียกเก็บเงินกับลูกหนี้ในราคาเต็ม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าไอ้หนี้ก้อนนั้นทุกวันนี้ลูกหลานเรายังต้องก้มหน้าใช้หนี้อยู่เลยนี่แหละครับ คือผลงานของพรรคที่คุณเรียกตัวเองว่าเทพ ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคนพรรคแมลงสาบพวกนี้เคยย้อนทบทวน เคยสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาพระวิหาร MOU 43 การผลักไสส่งคุณวีระไปติดคุกเขมรการยกดินแดนประเทศไทยกัมพูชา เปล่าเลย พวกคุณไม่เคยมีสำนึกที่อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แถมล่าสุดมีข่าวแว่วเข้าหูผมอีกฟังแล้วอยากจะหัวเราะฟันร่วง เขาบอกว่าเขาเมื่อเลือกตั้งงวดรอบหน้าปี 2569 นี้เขาจะกลับมาแน่ๆไม่ใช่เพราะนโยบายที่ดีไม่ใช่เพราะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่คะแนนดีแต่เขาเชื่อเรื่องดวงเขาบอกพรรคประชาธิปัตย์ถูกโฉลกกับปีลงท้ายเลข9 29ก็ชนะปี39ก็ชนะเพราะฉะนั้นปี69กูมาแน่สาธุสาธุสาธุ ถ้ามึงจะโง่อย่างนี้ต่อไปมึงก็โง่ไปเรื่อยๆก็แล้วกันกูไม่ขอร่วมกระบวนการการโง่พวกมึง เตือนเนี่ยเลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว นี่มันสำนักพรรคการเมืองนะ หัวหน้าพรรคคุณแม่งจบจากออกซฟอร์ดเชียวนะทำเป็นเล่นไป หรือเป็นสำนักเข้าทรงว่าปี69เหมือนปี39เหมือนปี29มาแน่ๆบ้านเมืองพังเพราะฝีมือพวกคุณไม่ใช่เพราะดวงดาว และที่พวกคุณจะแพ้จนสูญพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เพราะดวงตกมันเพราะเป็นกรรม คุณเข้าใจคำว่ากรรมไหมที่คุณก่อไว้กับแผ่นดินต่างหากจะเป็นปี29หรือ39หรือผมไม่สนแต่ปี69นี้ ผมเชื่อประชาชน ที่มีสติปัญญาเขาตาสว่าง เขาไม่ได้มองหาเลขมงคลนะ ถ้าเลขมงคลเขาหาเพื่อแทงหวยเท่านั้นเอง เขาไม่ได้หาเลขมงคลเพื่อให้คุณกลับมาอีกที เขาหาคนทำงานคนที่ซื่อสัตย์ คนที่รักอธิปไตยของชาติบ้านเมือง คุณไม่มีผลงานคุณไม่ซื่อสัตย์คุณไม่ ออกมาปกป้องชาติบ้านเมือง แล้วเสียเขาบริหารไปเพราะใครอ่ะ ก็ไม่ใช่เพราะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเลย ผมจะบอกคุณรู้นะเลข9ปี69มันมีความหมายเดียวพวกคุณคือ ก้าวลงเหวครับ ก้าวสู่จุดจบที่ประชาชนจะมอบให้ ท่านผู้ชมครับ
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิดนะ
ว่าจิงโจ้ จะเอาความหงุดหงิดไป
สี่แล้วรถนี่ยังไง
เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
หลายหลายเรื่อง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเวลาขึ้นเวทีพูดเดี่ยวเรื่อง MOU 2543 สาธยายเหมือนอาจารย์เลคเชอร์ที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด พวกติ่งพรรคประชาธิปัตย์ติ่งอภิสิทธิ์ก็นั่งน้ำลายไหลย้อยเนี่ยนะคนของผมคนผม เอางี้ไหม ผมท้าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะณวันนี้ในฐานะคุณจะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่ง คุณพร้อมมาที่จะดีเบตเรื่อง MOU 2543 ว่าคุณทำถูกแล้วทำไม่ผิด คุณจะเอากสิทธิ์พิรมมาร่วมด้วยก็ไม่เป็นไร พอปากแจ๋วเหลือเกินคนคนนี้ อุตส่าห์ตั้งงบประมาณ 7.1 ล้านบาทเพื่อเรียกไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาเกินที่ต้องการอุ้ม MOU 243 แล้วเป็นพวกเขมรออกมาปกป้อง MOU 243 คุณพร้อมจะเจอ กระบี่มือหนึ่งของผมไหมปานเทพพัวพงพันธ์ เวทีไหนก็ได้ สื่อสาธารณะตรงไหนก็ได้ ขอให้คนดำเนินการเป็นคนกลาง เอา MOU 2543 ที่คุณปกป้องตรงนี้คุณทำถูกแล้วเอามาเปิดเผยให้ถึงเกิน ว่าถูกอะไรตรงไหนถูกอย่างไร เอาไหม นี่ผมท้าคุณเลยนะ คุณอย่าเก่งเฉพาะเวลาบนขึ้นเวทีคุณสิ ถ้าคุณติดตามข่าวมาแล้วคุณรู้มาว่าผมไม่อยากพูดแรงถึงกันว่า ทหารไทยที่ตายไป26คนนี้เนี่ยฝีมือ สารตั้งต้นมาจากพรรคประชาธิปัตย์พรรคคุณ เขาพระวิหารที่เขารบกันจะเป็นจะตายอยู่ทุกวันนี้ที่เขมรเนี่ยมันอาวุธซ่อนอยู่เขาวิหาร ปราสาทพระวิหารแล้วมันก็ยิงตรงฝ่ายไทยฝ่ายไทยก็ยิงตอบโต้ ก็มาจากฝีมือคุณอีกอะ น้ำมันปาล์ม สมัยหนึ่งแม่งโคตรแพงเลย ก็มาจากพวกคุณอีกอะ ช่วยเหลือผู้ผิดโรงงานน้ำมันปาล์ม โรงพัก ที่คุณ สุเทพเทือกสุบรรณโดนคดีอยู่แล้วศาลชั้นต้นยกฟ้องไป และกำลังอยู่ในขั้นอุทธรณ์ฎีกานั้นทุกวันนี้แม่ก็ยังเป็นโรงพักที่ร้างอยู่เหมือนเดิม มีอะไรบ้างล่ะ ที่คุณได้ทำสำเร็จ คุณตอบผมไหมคุณทำอะไรสำเร็จบ้างพรรคประชาธิปัตย์ไม่มี วันนี้คุณกลับมาในรูปแบบว่าคุณสวมชฎาแล้วคุณสวมเครื่องทรงคุณบอกคุณเป็นเทพ ทุกคนในโลกนี้ในเมืองไทยนี้เมื่อเล่นการเมืองเป็นมารหมด คุณจะไม่ร่วมกับพรรคโน้นพรรคนี้ผมถามว่าถ้าพรรคเพื่อไทยชวนคุณร่วมรัฐบาลคุณจะไปมั้ยคุณก็อาจจะบอกไม่ไปเพราะคุณต้องการเท่ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ไร้สาระที่สุด อย่าไปเสียเวลากับมันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยพันธมิตรชุมนุมขับไล่ทักษิณเมื่อปีวันที่ 17 เมษายน 2549 ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่เหตุการณ์จำได้ว่าคุณสนอเทียนทองขึ้นเวทีพันธมิตร ด่าทักษิณจนเละเป็นโจ๊ก ทำหนังสือรู้ทันทักษิณแต่หลังเลือกตั้ง ชัยชนะเป็นของพรรคพลังประชาชนทักษิณแบบผิดความคาดหมาย คุณสนอลืมไปว่าพูดอะไรไว้บ้าง กระโดด เกาะขาทักษิณที่ด่าทักษิณไม่ลืมไปหมด คุณบรรหารศิลปอาชาประกาศหนักแน่นเป็นตายร้ายดีไงก็ไม่เอาทักษิณอีกแล้ว แต่สุดท้ายก็ไปร่วมกับพรรคพลังประชาชนเช่นเดียวกับสนอ เนวินชิดชอบแฉพรรคประชาธิปัตย์เรื่องเอาที่ดินสปก.ไปแจกคนรวย ผมลืมพูดถึงเรื่องที่ดินสปก. 4-01 ฝีมือคุณสุเทพเทือกสุบรรณพรรคประชาธิปัตย์อีก แฉพรรคประชาธิปัตย์เรื่องเอาที่ดินสปก.ไปแจกคนรวยจนต่อมาต้องยุบสภาหนีอภิปราย อภิสิทธิ์เวชชาชีวะแฉที่ดินแฉเนวินเรื่องที่ดินรถไฟเขากระโดงปี 2552 หลังจากพันธมิตรขับไล่ทักษิณ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ จับมือกันเป็นเพื่อนซีกันไอ้คนหนึ่งก็แฉเรื่องสปก. 4-01 ไอ้คนหนึ่งก็แฉในเรื่องของที่ดินเขากระโดงของเนวินชิดชอบ แต่พอทหารมาจัดตั้งรัฐบาลให้อภิสิทธิ์เป็น นายกรัฐมนตรีเนวินและอภิสิทธิ์ก็จูบปากกันเหมือนเดิม พอมาปี 2566 พรรคก้าวไกลประกาศไม่จับมือพรรคสืบทอดอำนาจเผด็จการ แชร์ภาพกรจติกวินิตเป่านกหวีด แต่หลังชนะเลือกตั้งก็ไปดึงพรรคชาติพัฒนากล้าของกรมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล จนถูกด่ากระจุยกับลำกับตัวแทบไม่ทัน